สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มในช่องชวนน้องเล่น Poker นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน หรือว่าจะมาพูดถึงเรื่อง เราจะ Double Down นะครับ เมื่อเรานะครับมีไพ่อะไร ถึงเราจะสมควรที่จะ Double Down นะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ แต้มของเรานะครับก็จะมีอยู่ 9 แต้ม 10 แต้ม แล้วก็ 11 แต้มนะครับ เราถึงจะ Double Down ได้นะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับเจ้ามือนะครับ ว่าเจ้ามือเขาหงายไพ่ให้เราดูเป็นไพ่อะไรนะครับ ก็อย่างคลิปที่แล้วที่บอกไปนะครับว่า ถ้าเจ้ามือโชว์ 2 3 4 5 6 นะครับถ้าไพ่เราได้แบบเนี้ยเราสามารถที่จะเพิ่มเงินได้เพื่อที่จะทำให้เราได้กำไรมากขึ้นนะครับ ก็ Double Down ได้ 1 ใบนะครับ ดึงเพิ่มได้ 1 ใบ อีกกรณียกเว้นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นไพ่ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาให้ดู ไพ่ที่เรา มี ace นะครับ ace แล้วก็เลขเล็กก็ได้นะครับ ที่เราสามารถจะ double down ได้ หรือ ไพ่ที่เป็นแบบว่าใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ เพราะเราสามารถ double down ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะ double down ในแบบ 17 ก็ได้ 18 ได้หมดนะครับ ก็คืออันนี้คือเราได้ 6 แต้มนะครับ ก็เป็น10 16 แต้มหรือว่า 6 แต้มนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเราจะนับว่าเป็น 8 แต้มก็ได้หรือ 18 แต้มก็ได้ ส่วนตัวนี้ก็คือ20 แต้มนะครับ เราสามารถที่จะ double down ได้ครับ นะฮะเราสามารถที่จะดึงไพ่เพิ่มอีกใบหนึ่ง โดยการที่เราวางเงินเพิ่มไปอีกนะครับ เท่าตัวอย่างนี้นะครับ เราสามารถทำได้นะครับ ในกรณีนี้ก็ตาม แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามือนะครับ dealer นะครับ โชว์ไพ่ ใหญ่หรือเล็กนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ ในเรื่องการที่เราจะแยกขานะครับ คือ split นะครับ ก็คือ เราสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ดีที่จะทำยังไงก็คือเราควรทำไหมดีเปล่าก็คือ ถ้าเจ้ามือโชว์ไพ่นะครับ ก็อยู่ที่เจ้ามือนะครับ ว่าเจ้ามือโชว์ไพ่ ไว้ให้เราน่ากลัวหรือเปล่า ถ้าเจ้ามือโชว์ต่ำไว้นะครับ2 3 4 5 6นะครับ เราสามารถแยกได้หมดนะครับ ข้อดีของการแยกก็คือบางทีเราแยกแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถ เพิ่ม double down ได้นะครับ เพิ่มเงินเดิมพันได้ก็ถ้าสมมติเราชนะมือนั้นเราก็จะได้กินในจำนวนเยอะขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็มีก็คือถ้าเราแพ้เราก็เสียไปเยอะนะครับผม แต่ว่าก็ควรจะ split นะครับ ถ้าเจ้ามือโชว์ไพ่ไว้ต่ำนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้เล่นขาได้เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ เราจะมายกตัวอย่าง สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติเราได้ 7 อยู่ 2 ใบนะครับ แล้วเจ้ามือโชว์ไพ่5ไว้นะครับ ก็ในกรณีนี้เราก็จะแยกขานะครับผมนะครับ ก็แยกขาไปนะครับ แล้วก็เอาเงินเพิ่มไปนะครับ แยกขานะครับ ชูเลข2นี้นะครับ แยกขาเสร็จปุ๊บ เจ้ามือก็จะดึงไพ่ให้เราครับ เห็นไหมฮะผมบอกแล้วว่าเลขเราเนี่ยก็คือ 9 10 11 นะครับ แล้วถ้าเจ้ามือโชว์ต่ำเราสามารถที่จะ double down ได้นะครับ ก็เราก็ double down ไปครับ นะครับ เจ้ามือก็ดึงให้เราเพิ่มนะครับ ส่วนก็จะมาตรงนี้ละเพราะเราดึงได้แค่ใบเดียวนะครับนะฮะอันนี้คือได้ 18 แต้ม เราจะหยุดก็ได้ หรือเราจะ double down ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ เรา double down เพิ่มไปนะครับ นะฮะ โอเค เราขานี่มีอยู่ 18 แต้มนะครับ โอเค เจ้ามือนะครับ เจ้ามือก็ต้องดึงนะครับ ถ้าเราจะไม่อันนี้แล้ว เจ้ามือก็จะต้องหงายไพ่นะครับ เจ้ามือมี 14 นะครับ เจ้ามือต้องดึงนะครับ จนกว่าเจ้ามือจะได้ 17 แต้ม หรือว่ามากกว่า 17 แต้มนะครับ แต่ว่าห้ามน้อยกว่า 17 แต้มนะครับ โอเค เจ้ามือดึงมานะฮะ เจ้ามือก็ตาย เราก็ได้กินนะครับ เราก็จะได้กินขาที่เรา double down ไว้ อย่างนี้นะครับผม เป็นต้นนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ ชอบฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องชวนน้องเล่น Poker ไว้ด้วยครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ